สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านครับ 13 กันยายน 2567 วันนี้จะถือโอกาสพูดสั้นๆในประเด็นที่ เกี่ยวกับเรื่อง นะเพื่อไทย และอนาคตของการเมืองไทย เมื่อคืนขออภัยนะที่ อินเทอร์เน็ตมันหลุดนะ กลางคันเลยนะมันจะ ไม่สามารถที่จะต่อได้นะครับเพราะมันถือว่าถ้าเชื่อมครั้งหนึ่งเนี่ยกับ YouTube เนี่ย ถ้าโปรแกรมมันเกิดว่ามันเด้งขึ้นมาแล้วเนี่ยมันไม่สามารถจะกลับไปได้อีกต้องไป set up ใหม่ ก็เลยต้องหยุดรายการกลางคันแล้วก็ ไม่ทันได้แจ้งพี่น้อง วันนี้นะครับ เรื่อง การเมืองไทยเราเนี่ย รัฐบาลอุ๊งอิ๊ง ก็แถลงนโยบายนะครับทุกอย่างก็เป็นการเริ่มต้นทำงานอย่างเต็มที่นะเต็มร้อย ก็เราก็เห็นนะว่านะ พรรคฝ่ายค้านโดยเฉพาะก้าวไกลนี่ก็ เรียกว่าจับทุกเม็ดนะแล้วก็ตีเข้าเนี่ยแล้วว่าโอ้โห คือ ครึ่งปากครึ่งจมูกนะเยอะนะปลายคางก็นะเลยก็มีนะ คือประเด็นต่างๆเนี่ยมันก็อย่างเงี้ยนะถือว่าประชาธิปไตยมันต้องเป็นอย่างนี้ใครเป็นรัฐบาลก็ต้องโดนล่อเป้า นะถ้าไม่มีช่องโหว่ นะครับก็โดนโจมตีน้อย ถ้าช่องโหว่มากก็ต้องโดนโจมตีมากเป็นเรื่องธรรมดา ส่วนประชาชนนี่ต้องให้ความสนใจนะ นี่ผมเห็นทิศทางที่จะไปเนี่ยงานนี้ต้องบอกพี่น้องมาเตือนอีกครั้งหนึ่งว่า มันไม่ง่ายเลยนะ ชินวัตรเนี่ยมันไม่ต่างจากการ นะดิ้นหนีตายนะ ผมบอกแล้วว่ามันนะเจ้าของระบอบเนี่ยเขาฉลาด เขาเอานะ ขบวนก้าวหน้าเนี่ย ฝั่งประชาธิปไตยก่อนเขาแยกน้ำแยกปลานะ แล้วเอา ส่วนที่เขาต้องการเนี่ยไปอยู่ฝั่งเขา แล้ววันนี้เราก็เห็นทิศทางชัดเจนว่าคุณทักษิณเองก็ต้องใช้ลูกไม้เดิมๆก็คือ ดึงเอาพรรคพวกที่เป็นสสแบบดาวฤกษ์ คือมันได้แน่นอนนะ อยู่มานานๆอย่างเงี้ย แต่ก็ยังว่านะจริงๆสสดาวฤกษ์ก็มีไม่มากนะที่เป็นสสแบ่งเขตเนี่ย เพราะส่วนใหญ่ก็จะได้มาในโควต้า บัญชีรายชื่อสสที่ดังๆหลายคนหรืออยู่มานานๆหลายคนเนี่ย จริงๆไม่ได้เป็นสสเขตอย่างชวนอย่างเงี้ย บัญชีรายชื่อนะนี่ สมัยเมื่อก่อนตอนเป็นนักการเมืองใหม่ๆก็อาจจะมีอยู่บ้างเป็นสสเขต แล้วก็ ครั้งหน้าเนี่ยนะ ทุกตัวที่ลงแล้วได้เป็นสสเขตเนี่ยคุณทักษิณก็คงต้องกวาดมาให้หมด แล้วก็เรื่องการรวมพรรคยุบพรรครวมพรรคเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็คงต้องทำนะ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็คือ วันนี้คู่แข่งของพรรคประชาชนเนี่ยก็คือ พรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรค อย่าคิดว่าพลังประชารัฐนะที่ลุงป้อมที่ออกไปแล้วมันจะไม่กลับมาจับมือกันอีกนะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทุกคนอยากเป็นรัฐบาลนั้นวันนี้ก็งอนงอนงอนตระบัดสัตย์ คือการเมืองนี่ดูแล้วตลกผมว่ามันตลก เพียงแต่ว่า นิสัยนะที่ผมพัฒนามาตอนหลังคือ มองแบบ แล้วเฉยชากับมันเนี่ยไม่เป็นเรื่องดีนะสังเกตดร.เพียงดินหายเปลี่ยนไปเยอะนะ จากเมื่อก่อนนี้ต้องสู้ต้องทำสิ่งนี้สิอย่างนั้นอย่างนี้นะ วันนี้เนี่ยนะก็ต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่าเพราะพี่น้องประชาชนไม่เอาจริง ดร.เพียงดินก็เลยถอยๆมาเป็นผู้ภาค เป็นผู้ภาค และที่จะทำจริงๆเนี่ยมันต้องมีคนหลายคน ซึ่งบางเรื่องพี่น้องที่นั่งฟังเนี่ยก็ทำไม่ได้หรอกนะ ทำคิดไม่ถึงแล้วก็ทำไม่ได้ เพราะนั้นมันเป็นเรื่องของคนระดับที่ ศักยภาพสูง กลืนได้นะแล้วก็ มองเกมนะการเมืองตรงตามความเป็นจริงแล้วเข้าใจจริงนะ ไม่ใช่คิดว่าเข้าใจแล้วแต่จริงๆเข้าใจไม่ถูกนะ ซึ่งนั่นนะจุดที่มันจำเป็นต้องไปจำเป็นต้องทำเนี่ย แม้มันจะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ แต่ว่า ถ้าไม่มีความจงใจเข้าไปจัดการเนี่ย ความพร้อมมันจะไม่เกิด แล้วฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยมันมีการปรับเนื้อปรับตัวตลอดเวลานะ บูรณาการ มีวิวัฒนาการ มันเมืองไทยแล้วเมืองไทยเราเนี่ยมันมีลักษณะพิเศษอะ คือคนไทยเนี่ยนะ ไม่มีจิตใจห้าวหาญเหี้ยมหาญนะที่จะไปฆ่าไปฟันไปล้มไปล้าง หรือคิดอะไรที่มันนอกตัวมากๆเนี่ยนะ ส่วนใหญ่ก็ที่สุดก็คือกลับมาอยู่ที่ตัวเองนะ มันอาจจะดีในแง่ที่ว่ามันไม่เกิดความขัดแย้งนะถึงขนาดเป็นสงครามกลางเมืองเหมือนพม่าเหมือนอะไรเงี้ย แต่ข้อเสียคือมันก็จะเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย วังวนนะอยู่ในพายเรืออยู่ในอ่างนะ แล้วก็เผด็จการมันก็เจ้าเล่ห์นะแล้วก็มันยุให้เราทะเลาะกันอย่างเงี้ยอย่างเพื่อไทยก้าวไกลที่ผมพูดเมื่อกี้นะเพื่อไทย พรรคประชาชน เมื่อโดนดูดไปแล้ว พรรคเพื่อไทยก็ต้องทำงานอย่างเต็มที่ เอาตัวให้รอด เกมการเมืองก็เรียกว่ามารับเวรรับกรรมนั่นแหละนะคุณทักษิณ เข้ามาครั้งนี้ดึงลูกมาด้วยอะไรด้วย ถ้าจะให้ยิ่งลักษณ์กลับบ้านด้วยยิ่งจะต้องโอ้โหจ่ายแพง แล้วทุกอย่างเนี่ยมันสามารถจะพลิกผันได้ตลอดเวลา แต่ถ้าเกิดว่านะแรงสนับสนุนทุกอย่างมาเพื่อกันพรรคประชาชนออกไปเนี่ย ซึ่งเพื่อไทยก็ทำได้ดีโอ้โหต้านกันทุกเม็ดก็รู้ว่าศัตรูตัวจริงก็คือเนี่ยพรรคประชาชน มันก็ นะ ตัวหลักเนี่ยมันก็คือนี่แหละส่วนป้อมหรือว่านะ คนที่เคยอยู่ด้วยกันอะไรมาบางทีเนี่ยถ้ามีผลประโยชน์อะไรให้หรือมาคุยปลอบใจกันหน่อยบางทีมันก็กลับมาจูบปากกันได้เหมือนเดิมนะ <laughs> นะ คดีความที่ชงเอาไว้เนี่ยมันขึ้นอยู่ว่าใครสั่งตุลาการได้ใช่ไหมใครสั่งไอ้ศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งที่สุดมาถ้าจำเป็นนะ ระบอบนี้มันต้องการรักษาเอาไว้นะ เพราะศัตรูคือพรรคประชาชนเนี่ยมันลงลึกนะมันลงลึก แต่ถ้าเกิดเพื่อไทยชนะขึ้นมาเนี่ยซึ่งชัยชนะไม่ได้แปลเพื่อไทยจะมาเป็นอันดับหนึ่งได้คะแนน200ตัวเองเนี่ยเพื่อไทยจะได้150แต่เป็นคะแนนสูงสุดในฝั่งอนุรักษ์นิยมแล้วก็ได้เป็นรัฐบาลสกัดความฝันของก้าวเช่นก้าวไกลได้248เนี่ย <laughs> รวมกับพรรคอื่นแล้ว นะพวกนั้นมันมี200เท่าไหร่252มันก็จะเอา แล้วมันอยู่ได้สวมันคุมเกมอยู่แล้วเนี่ย นะมันก็จะเป็นรัฐบาลนะเสียงปริ่มน้ำนะ แล้วค่อยๆสอยเอาเขามีเงินมีทองเนี่ยก็จะมีกระสุน แล้วก็มีตัวละครที่สามารถจะเล่นสีมืดสีเทาสีดำได้อะไรได้ เนี่ย งานของก้าวไกลเนี่ยนะ จึงเป็นงานไม่ง่าย และชัยชนะของเพื่อไทยเนี่ยมันคือกำไรของจจจจจเมื่อวานเนี่ยเขาพูดกันเรื่องงบประมาณพี่น้องจะเห็นนะ นายใหญ่นะอะไรเจ้าสัวแล้วก็อะไรของเขานายหน้าเนี่ยนะ นายใหญ่นายน้อยมีนายอะไรกันนะ เนี่ย คือประชาชนเนี่ยมันเป็นตัวที่อยู่ข้างหลังนะ อ้างเพื่อให้ตัวเองอยู่นะได้คะแนนเสียง แต่การบริหารประเทศจริงๆคือใครที่เคยรักเคยชอบคุณทักษิณมาเนี่ย วันนี้มาฟัง นะคุณ สุกัญญาอะไรนะสิริกัญญาอย่างเงี้ย เล่นเป๊ะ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 รายละเอียดแน่นนะ คือเถียงไม่ออก แก้ตัวก็ไปถูๆไถๆไปนะเพราะวันนี้เนี่ยจริงๆนะแผลเวอะหวะเลยเพื่อไทย แล้วภาพที่ผ่านมามันก็ไม่ช่วยเลยนะไม่ช่วยเลย นะรัฐบาลเศรษฐามันก็คือรัฐบาลเพื่อไทยนี่แหละชุดเนี้ย หน้าเดิม เพิ่มเติมคือมีประชาธิปัตย์แล้วก็มีสลับออกไป การเมืองไทยมันเละเละแต่ครั้งนี้ เพราะระบอบนะมันไม่ใช่ว่าคุณทักษิณอยากจะเป็นตัวชั่วตัวร้าย นะ อุ๊งอิ๊งอยากจะขึ้นมาอย่างเงี้ยจริงๆเขาคงไม่ได้ถ้าไม่จำเป็นนะเรื่องพ่อก็คง อุ๊งอิ๊งอาจจะไม่สนใจการเมืองเลยนะ นะ ชีวิตเขาอยู่สุขสบายแบบคุณหนูมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีอยู่แล้วไม่ต้องมาก็ได้ แต่เมื่อมาอยู่ครั้งนี้คุณทักษิณเองก็ต้องนะปล่อยไม่ได้นะ ลูกสาวก็ยิ่งจะโดนหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเนี่ยผมเห็น วังวนของ นะ กรรมเวรของผู้คนนะ ป้อมที่ไม่ยอมจมไม่ลงวางไม่ลงปลงไม่ได้ ก็สร้างเวรสร้างกรรมต่อ มันก็เป็นของมันอย่างนั้นแต่ว่าเรานะ มองแล้วว่านักการเมืองเก่าๆทั้งหลายเนี่ย มัน ไม่ไหวอะ พฤติกรรมการเมืองการเล่นการเมืองแบบนะวัฒนธรรมการเมืองเก่าๆเนี่ย บ้านใหญ่อย่างเงี้ย แต่ละคนที่ขึ้นมามันก็คือสืบทอดอะไรแบบเก่าๆนะ คือเพื่อไทยเป็นอนุรักษ์นิยมเต็มตัว นะ ทั้งไอ้เรื่องไม่ใช่แค่เรื่องนโยบายที่ ปกป้องเจ้าไว้แล้วก็รักษาผลประโยชน์ นะให้เจ้า คือรักษาโครงสร้างอำนาจต่างๆก็คือจอนะกองทัพเนี่ยนะ รัฐธรรมนูญอย่างเงี้ย เครื่องไม้เครื่องมือองค์กรอิสระอย่างเงี้ย ก็จะต้องปกป้องเขาปกป้องเจ้า แล้วขณะเดียวกันกับเจ้าสัวนี่นะโดยเนื้อแท้ของพรรคเพื่อไทยก็คือพรรคเจ้าสัว นะพรรคนายทุน เคยเป็นทุนก้าวหน้าแต่วันนี้เนี่ย เมื่อมาอยู่อนุรักษ์นิยมแล้วเนี่ยมันก็จะต้องเป็นทุนแบบกินรวบเหมือนกันไปร่วมกินรวบ ประเทศเราเนี่ยมันประชาชนจะได้เศษเนื้อข้างเขียงโยนมาให้ แล้วไอ้เงินที่แจกเนี่ยพี่น้องอย่าไปหลงดีใจแล้วว่า นะโอ้โหมันได้เพื่อไทยเป็นบุญเป็นคุณกับเราเนี่ยแล้วเพื่อไทยหวังมากนะเรื่องเนี้ย ว่าฉันเข้ามาได้เป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยพอได้แจกเงินแล้วฉันได้คะแนนนะ ดีขึ้นเนี่ย จริงๆอ่ะผมไม่เชื่อว่ามันจะช่วยมาก ภาพลักษณ์ต่างๆวันนี้การไปผมว่าคนกลางๆเนี่ย คนที่หลงเชื่อนักการเมืองนะพรรคทั้งหลายเนี่ยที่ร่วมรัฐบาลวันนี้ น่าจะได้บทสรุป ว่าไม่ใช่คำตอบของประเทศทีนี้พรรคประชาชนเนี่ยจำเป็นจะต้องทำเนื้อทำตัวให้ดีนะ อย่าไปเพลินอย่าไปหลงอะไรนะ ต้องทำตัวให้เป็นที่น่าเคารพนับถือนะ อย่าไปหลงเรื่องการสร้างวาทกรรมเด็ดๆนะเด่นๆเรื่องวาทกรรมไอ้นั่นประชาธิปัตย์มาเคยทำมา นักการเมืองที่มีสีสัน ด้วยลีลาจังหวะเนี่ยไม่สำคัญเท่าความจริงใจกับเนื้อหาสาระ การเข้าถึงประชาชน แต่หนักกว่านั้นคือจำเป็นต้องมีการประสานงานกันระหว่างภาคการเมืองภาครัฐสภา กับการเมืองแบบประชาชน แล้ววันนี้บอกพี่น้องนิดนึงว่า จังหวะนี้ ถ้าเพื่อไทยได้บริหารประเทศต่อไปเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ดีที่สุดนะ ดีที่สุดสำหรับพรรคประชาชนคือได้รุกทางการเมืองเรื่อยๆเพราะใครที่เป็นรัฐบาลเนี่ย มันจะต้องทำพลาดคนทำงานมันต้องพลาดอ่ะ คนที่ไม่พลาดคือคนที่ไม่ได้ทำงานนะ คนที่ไม่พูดอะไรเลยก็ไม่พลาด <laughs> ใช่ไหมคนพูดก็มีสิทธิ์จะพลาดเยอะอย่างเงี้ย คนทำงานเนี่ย ก็ต้องแน่นอนเป็นรัฐบาลเนี่ยมันต้องโดนมันต้องเสียคะแนนแน่ๆจะทำให้มันได้ดีในจังหวะอย่างเงี้ยนะการดักหน้าดักหลังเนี่ยอย่างคุณสิริกัญญาแกก็มองเรื่องการเติบโตเนี่ย อ้างว่านะแจกเงินแล้วมันจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น GDP ดีขึ้น นะอาจจะสรุปว่า GDP อาจจะเพิ่มขึ้นเป็น3เนี่ยนะ2เป็น3เนี่ย คุณสิริกัญญาบอกว่ามันเป็นไปตาม ความน่าจะเป็นของสถานการณ์นะ โดยปกติตามศักยภาพอยู่แล้วนะไม่เกี่ยวกับเงินตรงนี้นะ ซึ่งก็จะไปพิสูจน์อะไรกันก็ยาก แต่ตัวสำคัญก็คือเงินหมื่นที่ฟาดลงไปในแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย มันไม่ทำให้ชีวิตคนดีขึ้น ดีก็นิดเดียวแต่ภาระหนี้สินที่จะกองกันอยู่เนี่ย นะแล้วจะมีเมกะโปรเจกต์อีกอะไรขึ้นมาอีกเนี่ย ผมนะเป็นกังวลว่าประเทศชาติมันจะตกกับดักหนี้นะตกหลุมหนี้ แล้วทีนี้ฐานะของประเทศนี้เงินค่าเงินบาทเนี่ยมันจะกลายเป็น ลดลงถาวรของเราไม่ใช่ประเทศมหาอำนาจที่จะดลบันดาลอะไรได้ ถ้าตัวเลขที่เอามาคิดคำนวณเราทำให้มันอยู่ในจุดที่แย่เนี่ยค่าเงินมันจะลดคือเราจะกลายเป็นคนจนแปลว่าจากที่เคย ซื้อของได้ในราคา100 บาทก็ต้องซื้อเป็น120อย่างเงี้ย จากที่เคยแลกเงินดอลลาร์ได้นะ34 35อย่างเงี้ย ต่อไปจะเป็น40 45อย่างเงี้ย42อย่างเงี้ย จะมาเล่นกับหยวนแล้วโอ้โหนี่นะคิดกันให้ดีก็แล้วกัน นะ ถ้าโดนกีดกันทางการค้าอีกมันจะผีซ้ำดำพลอยเลยนะมันจะหนักมาก คำเตือนของหลายฝ่ายนี่คือเรื่องการคิดการแบบคุณทักษิณนั่นแหละ ถ้ารัชกาลที่9อยู่นี่คงไม่ยอมนะหลายเรื่องที่แกคิดเนี่ย คงจะไม่ยอม เพราะในภาวะอย่างนี้ถ้าจะทำจะลงทุนอะไรมันต้องสร้างฐานของประชาชนสร้างศักยภาพแล้วจริงๆวันนี้ที่พรรคประชาชนเขาอภิปรายนะมันใช่ เวลานี้จะฉาบฉวยจะนะทำอะไรใหญ่ๆได้ชื่อได้อะไรนะแต่หนี้สินเหลือให้ประเทศชาติหรือแบ่งประเทศชาติออกไปเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ย ถ้าทำแบบไม่ระมัดระวังเนี่ยมันอันตรายนะ คือ มันจะเหมือนหลายประเทศอะนะ ฮ่องกง หรืออเมริกาหลายเมืองใหญ่ๆเนี่ยหลายรัฐ คือมันเหมือนเศรษฐกิจดีคือเปิดให้มีการทำนู่นทำนั่นทำนี่นะ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันไปทำให้ ราคานะบ้านช่องห้องหอที่ดินนะ มันแพงจนเกิน ปกติแล้วอเมริกาเนี่ยเห็นได้ชัดอะ บ้าน 4-5 ห้องนอน หรือ 3-4 ห้องนอนไปอย่างน้อยเนี่ย ถ้าไปซื้อนะมีที่ดินอย่างกว้างเลยบางทีเป็นครึ่งเอเคอร์เป็นเอเคอร์นะ ราคาเนี่ยอยู่นะ 500,000 600,000 แต่พอมาที่เนี่ย ในเขต Bay Area ที่ผมอยู่เนี่ยซานฟรานซิสโกเนี่ย ปรากฏว่า ไม่ว่าจะเป็นเมืองนะไหนเมืองเล็กเมืองน้อยเนี่ยนะลดหลั่นกันไปแต่ว่า ราคาเนี่ยมันเป็นล้านนะ2 เท่า แล้ว2 เท่าเนี่ยนะไม่ใช่ว่าเป็น4ห้องนอนแล้วมีที่ดิน บางทีเนี่ยเป็นบ้านหลังไม่ใหญ่เลยเล็กๆที่ดินที่นี้รอบๆบ้านนิดเดียวอะไรเงี้ย3ห้องนอน2ห้องน้ำอย่างเงี้ยก็เป็นล้านแล้วอย่างเงี้ย แล้วรายได้คนนะ ถ้าจะมีปัญญาผ่อนบ้านซื้อบ้านได้เนี่ยนะ ต่อให้มีเงินดาวน์เนี่ยการผ่อนเนี่ย ยิ่งดอกเบี้ยมันสูงเนี่ยตอนนี้มันเป็นไปลำบาก ก็คือชีวิตคนนะที่มัน มีคนกลายเป็นคนจรจัดไร้บ้านเนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็เพราะเนี่ยการพัฒนาเศรษฐกิจที่มันปล่อยอย่างนี้ แต่ที่อเมริกาเนี่ยมันเป็นแบบเสรีและประเทศมันกว้าง อยู่รัฐนี้ไม่ได้ก็หนีไปอยู่ที่อื่นมันก็ยังมีที่หนี ประเทศไทยเราเนี่ยมันหนีไม่ได้เราเป็นประเทศเล็กกว่า นะครับแล้วเจ้าทุนก็นายทุนเจ้าสัวทั้งหลายก็ไปจับจองทั้งคนไทยต่างด้าวไล่จับจองแล้วรัฐบาลก็เปิดอาซานะ นี่เป็นห่วงมากนะ ชัยชนะของเพื่อไทยคือกำไรของจจจจเขาจะอยู่ได้กินดีกันนะ มีอยู่ดีกินดีนะมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี เพราะอำนาจอยู่ในมือพวกเขาแต่พวกเขานะจะมาก่อนประชาชน แล้วเท่าที่ดูนะ ดูนโยบาย หวังยาก ที่จะทำให้ประเทศชาติเราฟื้นขึ้นมาแล้วก็ นะทำให้ประชาชนเนี่ยมันเรียกว่าฟื้นแบบทันตาเห็นนะ ไอ้ความหวังที่จะเห็นเศรษฐกิจสมัยไทยรักไทยสมัยคุณทักษิณเนี่ย นะเท่าที่ดูแล้วเนี่ย มันไม่พอนะไม่ตรงเป้าเข้าประเด็นมากพอแล้วฐานะการเงินที่ประยุทธ์มันทิ้งไว้ก็ลำบากนะ แต่ถ้าเกิดคุณทักษิณทำสำเร็จ แล้วการทำสำเร็จผมไม่เชื่อเป็นเรื่องฝีมือการแสดงผลงานทางด้านเศรษฐกิจ แต่มันหมายถึงการนะสร้างประเด็นสร้างสถานการณ์ซื้อเสียงซื้อตัวสสแล้วก็ นะ เขี่ยก้าวไกลหรือเพื่อไทยหรือพรรคประชาชนโทษทีพรรคประชาชนเนี่ยอยู่นอกอำนาจต่อไปเนี่ย คณะเดิมกลุ่มเดิมที่บริหารประเทศต่อไปเนี่ยหนี้สินจะเพิ่มขึ้นแล้วจะหนักหนาสาหัส แล้วเชิงโครงสร้างจะไม่ไปไหน มันจะเป็นกลายเป็นอีกทศวรรษหนึ่งที่สูญเปล่า นี่คือความเห็นส่วนตัวล้วนๆมโนหรือไม่ นะแล้วแต่พี่น้องจะคิดกันเอง แต่เป็นความห่วงใยเล็กๆนะที่อยู่ในใจ แล้วเท่าที่ผมดูเนี่ยขบวนต่อสู้เพื่อจะเอาชนะเขาเนี่ย ถ้ายังทำแบบหาเสียงอะไรกันไปเฉพาะพรรคการเมืองแล้วไม่มีการจัดตั้ง แบบยิบย่อยเลยนะแบบเขาเรียกว่าเป็น micro management เข้าไปในระดับตำบลเลยนะให้มีทีมทำงาน สานเครือข่ายพรรคหาคนเข้ามาแล้วจัดกิจกรรมในระดับต่างๆเนี่ย แล้วอีกขณะเดียวกันในภาพใหญ่ในการเมืองระดับประเทศนี้ก็ต้องมีการวางยุทธศาสตร์แบบนะ เฉลียวฉลาดนะต้องประเภทขงเบ้งเลยนะ ต้องคิดละเอียดยิบแล้วต้องวางตัววางตนอย่าเล่นทื่อตรงไปตรงมาอย่าเล่นแนวเดิมแล้ววิเคราะห์ กระแสตลอด นะ ถ้าเกิดว่าพรรคประชาชนเอาชนะเพื่อไทยไม่ได้เนี่ย ประเทศไทยเนี่ย จะวนลูปอยู่ในวงจรนะเนี่ยนะ วงจร ที่ไม่อยากให้พัฒนานะ แล้วความไม่แน่นอนต่างๆนะ อนาคตของรัฐบาลก็ไม่รู้จะไปได้เท่าไหร่นะความไม่แน่นอนทางการเมืองเนี่ย มันก็จะเป็นตัวยิ่งซ้ำเติมทางด้านเศรษฐกิจ การลงทุนจากต่างประเทศ แล้วถ้าเกิดเลือกข้างผิดนะ ไปอยู่กับจีนแล้ว ทำให้โลกตะวันตกอเมริกานะ หรือยุโรปเนี่ยเขา บอยคอตสินค้าไทยหรือว่าอะไรแบบไทยๆหรือตั้งด่านภาษีขึ้นมาชิบหายแล้ว ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะ แทนที่มันจะเป็นตัวช่วยรัฐบาลเนี่ยถ้าไปเลือกข้างจีนหนักเข้าหนักเข้าหนักเข้าเนี่ย สถานการณ์จะยิ่งลำบากแล้วทีนี้ก็จะไหลไปอยู่อุ้งปีกของนะ น่าจะเป็นกรงเล็บใต้กรงเล็บของพญามังกือ นะ ก็อย่าพากันนะไปไหนไม่รู้นะ ปูตินจะเป็นยังไงเดี๋ยวนะต้นปีหน้าเดี๋ยวคงจะรู้เรื่องนี้ไม่ได้ปลายปีเนี่ย นะ จริงๆผมเดาว่าแหมไบเดนน่าจะพยายามหยุดสงครามอะไรเงี้ยนะ แต่เท่าที่ดูก็น่าคงจะยืดเยื้อกันไปจนถึง รัฐบาลใหม่ครับมั้ง เอาละพี่น้องนี่ เป็นการเปรยนะ จริงวันนี้งานมีงานส่วนตัวอยู่หลายเรื่องนะ ก็ การฟังการอภิปราย งบประมาณเนี่ย ก็ไม่ได้ฟังแบบเต็มที่ก็อาศัยฟังไฮไลท์เอาอะไรเอานะ ก็พี่น้องก็ต้องติดตามข่าวสารกันต่อไปนะ ส่วนเรื่องการโฟนอินนะต้องพี่น้องต้องขอให้ช่วยกันหน่อยนะ ผมอยากให้เป็นการรายงานข่าวเป็นการแสดงความเห็น แบบ นะ เข้ามา2 นาทีนะ พูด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 ปุ๊บไม่ต้องตอบไม่ต้องอะไรมากแสดงไปเลยพี่น้องเปิดไมค์ให้แล้วก็คนใหม่ขึ้นคนใหม่ขึ้น ในรายการเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยนะผมจะพูด 30 นาทีนะไม่เกินนี้อย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็ให้พี่น้องเนี่ยพูดต่ออีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ย ซึ่งชั่วโมงมี60 นาที นี่ถ้าคนละ2 นาทีนะก็ได้30 คนแต่ว่าเผื่อการแทรกในเวลาจำเป็นเผื่อการรอเนี่ย ก็ได้สัก20 คนเนี่ยก็ถือว่าเยี่ยมไม่ต้องอะไรแค่15 คนนี่ก็เจ๋งนะ หรือเอาแบบ conservative 10 คนต่อครั้งนะใน1ชั่วโมงที่ให้พูดเนี่ยอยากให้เป็นอย่างนั้น นะครับคนละ6 นาทีระหว่างเชื่อมระหว่างรออะไรเงี้ยแล้วก็พูดกัน 2-3 นาที4 นาทีว่ากันไปนะ นี่คราวหน้าถ้าเปิดสดอีกอยากให้พี่น้องเตรียมนะช่วยกัน ให้กำลังใจดร.เพียงดินหน่อยนะวันนี้เห็นอีกแล้วยอด Subscriber มันสอยนะมันสอยอีกแล้ว จากนะ577 800เกือบจะขึ้น900แล้วนะ ตอนนี้ลงมาเหลือ700กว่านะพี่น้องเห็นไหมเนี่ย มันเล่นเราหนักนะ ผมไม่แน่ใจว่าเมื่อคืนที่ อยู่ๆเนี่ย เน็ตเสียเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรเพราะจริงๆที่บ้านผมนี่เน็ตที่แบบอย่างแรงเลยนะ ลมอะไรก็ไม่มีนะไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เป็นแป๊บเดียว นะครับพอคุยกับ Blue Pad ไปแป๊บเดียวมาดูเนี่ยมันก็กลับคืนมาแล้ว ก็ นะ เอาเป็นว่าฝากพี่น้องด้วยกันแล้วกันว่าเราต้องช่วยกันนะเกมนี้เนี่ยเป็นเกมหนัก แล้วจริงๆผมก็กล่าวว่านะ คงจะต้องคุยกันในเชิงลึกนะเชิงลึกมากขึ้น เชิงรุกด้วยนะ พี่น้องที่ทำสภาประชาชนเนี่ยผมเห็นนะหลายจังหวัดนี่แอบมีตัวเลขเพิ่มนะต้องอย่างนี้เลยคือผมเนี่ยหว่านไว้แล้วปุ๊บก็ปล่อยนะปล่อยเพราะจริงๆต้องให้พี่น้องทำงาน แต่เท่าที่แอบไปดูเนี่ยกลุ่ม PAT นะ People's Assembly of Thailand นะ PAT ก็สภาประชาชนนั่นแหละสภาประชาชนแห่งประเทศไทยนะ ตามจังหวัดต่างๆเนี่ย หลายจังหวัดนะก็คะแนนที่ยังอยู่ 8-90 ก็ยังอยู่อยู่ นะครับแต่ที่เคยมี 4-5 คนก็กลายเป็น 10-20 คนก็มี ก็ให้กำลังใจพี่น้องไปร่วมกันทำงานต่อไปเพราะผลที่จริงเนี่ยมันอยู่ที่พี่น้อง จะหวังผลคืบหน้าแต่พี่น้องเนี่ยไม่คืบหน้าไปไหนเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้ นะครับเนื้อหาสาระดร.เพียงดินผลิตให้แล้วต้องช่วยกันเอาไปกระจาย ตั้งกลุ่มเล็กๆขึ้นมานะ หนึ่งคนเนี่ยไปดึงเพื่อนที่ไม่ใช่มาฟังอยู่แล้วเนี่ยไปคนกลุ่มอื่นที่ไม่เคยฟังเนี่ย มาอยู่ในกลุ่มแล้วเอาลิงก์ไปปล่อย ต้องช่วยกัน ถ้าเห็นคุณค่าสาระนะถ้าจะคิดว่าเฮ้ยเองพูดไม่มีอะไรเนี่ยก็ไม่ต้องก็ได้นะก็ตามนั้นแหละนะโอเคนะครับบุญรักษาพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ